แต่เนื้อเนื้อสดเหมือนกับเจ๊หมักอะไรป่ะฮะ
หมักค่ะพี่สดหมักค่ะ
อ๋อ แปดชั่วโมงแล้วไม่ใช่สาม หมักตั้งแต่เมื่อวานขายวันนี้เคยจะซื้อเนื้อลูกมะพร้าวแล้วไม่กล้าต้องหมักยังไงถึงจะเปื่อยอะฮะ
ค่ะ บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้ใช่ไหม ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พากินพาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายอ้อมีแม่ด้วยครูตั๊กสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
โดโด้ครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคลิปที่สองที่เราเที่ยวทริปกันนะฮะ ออกมาขับรถเล่นหาเรื่องให้ น้องแดงได้สตาร์ทเครื่องบ้าง
แก้มแดงแดงปะ
แล้วก็พี่โดโด้ก็ เริ่มเบื่อ พี่โดโด้ก็เริ่มเบื่อแล้ว แต่ตอนนี้
อีกสี่ร้อยเมตร
ออกมาจาก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นท สามพันสิบเอ็ด
ออกมาจากบึงกระจับฮะที่เมื่อกี้ ไปหาสถานที่ปลีกวิเวกกินข้าวกันปรากฏว่าหลง <laughs> หลงจากราชบุรีบึงกระจับตอนนี้มามา ทะลุออกมานครปฐมแล้วนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนทสามพันสิบเอ็ด
นี่คุณ ถ้า ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยไปไปวัด ไปวัดนี่นะ ไปวัดอะไรทาง วัดอะไรอะที่แถวบ้านเฮียวันชัย
ขับต่อไป
ใช่
เราหลงมาถึงตรงนี้อะ
อีกเจ็ดกิโลเมตร
เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้อง ขึ้นไปใหม่ฮะ ไปหาซื้อปลา ปลาคังเมืองกาญกันครับ หลงมาซะตั้งเยอะเลยหลงกลับมานครปฐมเลย ก็ไม่เป็นไรฮะขับรถเล่นอยู่แล้วครับเพื่อนครับผมยังอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่แถวแถววัดหุบกระทิง นี่ตามที่คุณเจี๊ยบบ้านโป่งเจี๊ยบบ้านโป่ง แนะนำผมมาครับให้มาที่ร้านนี่ฮะ เจ๊ตุ่ม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ บอกว่าเด็ดมาก นี่ฮะ นี่นี่ร้านร้านอยู่ทางนี้ร้านอยู่ทางนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูเจ๊ตุ่มอยู่ตรงนี้พอดีเลยอ่ะขออนุญาตเจ๊ตุ่มแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ครับ จากช่องโดโด้พาเที่ยว บอกว่า ร้านเจ๊นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดมาก แต่ผมมายืนนี้ก็หอมเลยฮะขอขออนุญาตขออนุญาตดูหน่อยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ของของเจ๊นี่เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไตล์น้ำตกเหรอฮะ
น้ำตกค่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวดูดูก่อนดูดูเจ๊หน่อย หอมอ่ะหอมจังเลยอ่ะ <laughs> หอมเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องเครื่องยาด้วยฮะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ
เป็นเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นค่ะ
ว่าแต่ทำไมหอมอ่ะ
เนื้อตุ๋นยาจีนพี่
เออน่านะผมก็ว่าผมว่าได้กลิ่นกลิ่นไม่ไม่เหมือนทั่วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลิ่นแบบยาจีนเคยญาติดู ก็มีหมดใช่ไหมฮะสดเปื่อย
ค่ะ ส่วนเกลือตับเอ็นชิ้นริ้วมีทุกอย่างค่ะ
เอ็ดเอ็นชิ้นลิ้นด้วยอืม
ค่ะ
ดูเจ๊ทำก๋วยเตี๋ยวน่าทานอย่างนี้ชามเท่าไหร่คะเนี่ยสนนราคา
สี่สิบค่ะพี่
เริ่มต้นที่สี่สิบ
เริ่มต้นสี่สิบค่ะก๋วยเตี๋ยวสี่สิบ
พิเศษพิเศษได้
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีมีแค่สี่สิบห้าสิบค่ะ
อ๋อสี่สิบห้าสิบ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวสี่สิบกระเป๋าห้าสิบค่ะ
อ่า ดูเจ๊ดูดูเจ๊ผสมก๋วยเตี๋ยวเพลินๆไปก่อน
ค่ะ
<laughs> เสียดายเสียดายคุณเจี๊ยบบ้านโป่งไม่ว่างนะฮะไม่งั้นจะเป็น
ออกจะ
คนพาผมมา เพราะเนื้อสดก็น่าทานมากเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่เนื้อสดนี่ปลาคิริ้วด้วยฮะ
ค่ะอันนี้ต้มยำพี่
อ๋ออ๋อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรามีทำแบบต้มยำด้วย
มีต้มยำค่ะพี่อันนี้เป็นต้มยำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูสไตล์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะสั่ง
ค่ะ
อยู่ทางเนี้ย
แต่ผมสั่งกลับบ้าน
ต้มยำค่ะ
ไอ้ถั่วนะ
อันอันนี้อันนี้คือ
ไอ้ถั่วเปรี้ยวหวานครับต้มยำครับ
อ่าต้มยำนี่พี่พี่ผู้ชายใช่ไหมฮะ
ต้มยำค่ะ ค่ะ
พี่พี่พี่อะไรเอ่ย
พี่ต้อยค่ะ
พี่ต้อยอ่านะฮะ วันนี้ผมโชคดีมาเจอ ตอนนี้เขาให้ให้นั่งในร้านได้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่
นี่คนคนเต็มร้านเลย ตรงนี้เป็นที่ไหนฮะสำหรับ เอฟ ซี ผมจะมาเนี่ย
ต้องขอบคุณ
เอ่ อ
มายังไง
ก่อนถึงวัดหุบจริงอะครับ
จับปักหมุดมาวัดหุบ
ครับผมก่อนก่อนก่อนถึงวัดหุบจริงประมาณสามร้อยเมตรอะ
วัดหุบกัน
ทางแยก
เอาว่า
ทางวัดหัวดิงค่ะ
ปักหมุด
แยก
แยกวัดหุบกระทิงนะ
ทางวัดหัวดิงแล้วก็ขอบบะหมี่หลังบ้านด้วย
อืม ของ เจ๊ตุ่มนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวเลย
ครับผม
ค่ะ
หมูเหมืออะไรไม่มี
ไม่มีครับ
หมูต้องเป็นแห้งค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งหมู
อ๋อถ้าถ้าจะ
แห้งมีแห้งมีลูกชิ้นหมูเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อ
อ่ะก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยผมรถผมจอดนั่นน่ะพ่อลูกกินก็กินเนื้อมีแม่ไม่กินเนื้อก็เลย
ค่ะ
แล้วมันจะมีจะมีลูกชิ้นเสริมฮะจะไม่มี
อ่าอ่าอ่า
จะไม่มีหมูแดงไม่มีหมูทุบไม่มีอะไร
อ่าอ่าอ่า
หมูต้องเป็นแห้งค่ะพี่
ได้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 เดี๋ยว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 ผมดูสไตล์สักแป๊บเดี๋ยวผมจะจะคิดสั่งก่อน
ค่ะ เปิดเก้าโมงครึ่งนะคะปิดบ่ายสองโมงค่ะ
เก้าโมงครึ่งปิดบ่ายสองโมงจอดรถหน้าร้านได้สะดวกสบายข้างร้านเนี่ยฮะจอดได้
ค่ะ ค่ะ
เราได้หมดแล้วครับญาติกัน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยผมก็จอดเลยตรงนี้ไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับแต่ไม่ญาติกันทั้งหมด
อืมอ๋อญาติกัน <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้คนกำลังเยอะเลยนะนี่ผมมานี่เที่ยงพอดีเนาะ
ค่ะ
เปิดแต่เก้าโมงแต่เห็นดูในตู้ก็ล่อยหลอน้ำซุปนี่
จะหมดแล้วค่ะพี่
จะหมดแล้ว
เราปิดเร็วฮะเราปิดประมาณ
<laughs> ยัง
บ่ายสองโมงค่ะ
นี้ครับ
อ๋อบ่ายสองก็หมดแล้วน่ะ
ค่ะ
เนี่ยผมเปลี่ยนใจทีแรกผมว่าผมจะไปหาซื้อปลาปลาคังก่อนผมบอกไม่เอาอะเดี๋ยวเจ๊ขายหมดไม่อดอดกินของดีมาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าจะซื้อกลับไปทานบ้าน
ค่ะ
ใช้จะซื้อกลับไปทานบ้านแล้วกัน อ่า เส้นมีทุกเส้นนะฮะเส้นมี
ค่ะ
นี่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  อย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวไปดูในหม้อในหม้อ
ค่ะ
ในหม้อนี่ของเด็ดใช่ไหมฮะ
ค่ะสมุนนะพี่
นี่จะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องรีบสั่งละอันนี้เปื่อย
เปื่อยแล้วเอ็นนะพี่
นี่เปิดเก้าโมงครึ่ง
ปิดบ่ายสองโมงค่ะ
บ่ายสองหมดอ่ะขายกี่ชั่วโมงเองอ่ะแน่ไม่แน่คน คนบ้านโป่งนี่มิน่าถึงได้บอกว่าให้มาที่นี่
ค่ะ
โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมขับรถผ่านไปรอบแล้วนะ
ค่ะ
ผมก็มองมาเอ๊ะ ผิดร้านหรือเปล่าเห็นตู้ว่างๆแต่เห็นแต่เห็นมีเจ๊ผู้หญิงด้วยเตี๋ยวอยู่ต้องเป็นเจ๊ตุ่ม <laughs> งั้นงั้นงั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมสั่งอย่างนี้เอากลับบ้าน
พี่สั่งพี่ผู้ชายเลยค่ะเดี๋ยวเราสั่งแป๊บนึง
อ่าอ่า อ่า พี่ครับเออเป็นเป็นแยกไปนะผมผมเอาไปไปกินตอนเย็นน่ะ
ครับ
เป็นเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ไม่มีพี่
ไม่มีเส้นใหญ่เหรอก็เป็นเส้นอะไรล่ะเส้นเส้นบะ
เส้นมาม่าบะหมี่
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่นะอ่าเอาแต่ลูกชิ้นกับเอ็นกับเปื่อย
ได้ค่ะ
ครับ
ชิ้นเอ็นเปื่อยทำพิเศษเลยนะ
ครับ ครับ
อ่าแยกน้ำใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมแล้วก็เกาเหลารวม
ค่ะ
พิเศษ
ครับ
เกาเหลารวมพิเศษนะ อืม แล้วก็เอาเป็นเป็นหมูอย่างที่ว่าเนี่ยเอาไปเอาไปให้แฟนหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
หมูค่ะ
เส้นเล็กแห้งหมูนะ
ใช่ครับ เอ่อแล้วก็เส้นเส้นหมี่ เส้นหมี่ รวมอีก อีกถุงหนึ่ง
ค่ะ
แยกน้ำไปเส้นหมี่น้ำรวม แต่บะหมี่นั่นน่ะเอาเอาแต่ชิ้น เปื่อยเอ็น ใช่ครับ อ่ามาดูกันครับ ระหว่างรอก็ดูเจ๊ทำก๋วยเตี๋ยวเพลินๆไป ในร้านคนเยอะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมมานี่เจ๊ก็คุยไปลวกก๋วยเตี๋ยวไปมือไม่หยุดเลยอ่ะ
นี่น้ำ
แสดงว่าพอเปิดร้านปุ๊บก็ลวกไม่ต้องนั่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้นั่งค่ะพี่ยาวเลยค่ะ
ไม่งั้นมันจะหมดได้ไงบ่ายเปิดเก้าโมงบ่ายสองหมด <laughs> ผมคิดถูกจริงๆถ้าเกิดผมเลยไปนี่อดเลยนะ <laughs>
ของพี่
ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นเนื้อเลยนะฮะใช่ไหมฮะอ่ามีมีแบบเป็นเนื้อเป็นเอ็นอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ นี่ค่ะพี่
อ๋ออ๋องั้นก็อ่าผมก็ผสมกันลูกชิ้นเป็นเนื้อเป็นเอ็น
บะหมี่หนึ่งนะคะ
ที่ อ่า
ลูกชิ้นมีหนึ่ง
แต่เนื้อเนื้อสดเหมือนกับเจ๊หมักอะไรป่ะฮะ
หมักค่ะพี่สดหมักค่ะ
อ๋อ
แปดชั่วโมงแล้วไม่ใช่สาร
หมักตั้งแต่เมื่อวานขายวันนี้
ค่ะ
แปดชั่วโมงพี่ผู้ชายบอกแบกแปดชั่วโมงก็หมักแต่เมื่อวาน
ธรรมชาติธรรมชาติไม่มีสาร
แล้วเราเลือกเนื้อไหมฮะเนื้อสดนี่ใช้เนื้อ
ให้เนื้อลูกมะพร้าวครับ
ใช้เนื้อลูกมะพร้าวไม่ผสมสารอะไรเลยเป็นธรรมชาติ
ไม่มีค่ะ
เนื้อลูกมะพร้าวนี่มัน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 อร่อยอะฮะเปื่อยไหมหรือต้องหมัก
ต้องหมักพี่หมักแปดชั่วโมง
อืมถ้ากินแบบเอามาหั่นกินเลยเหนียวเนาะ
เหนียวค่ะ แปดห้า
โอเคเนี่ยเนื้อลูกมะพร้าว พอจะบอกได้ไหมเผื่อเป็นความรู้ผมเอาไปกลับกลับไปทานทำทำ
ว่าไงคะ
เคยจะซื้อเนื้อลูกมะพร้าวแล้วไม่กล้าต้องหมักยังไงมันถึงจะเปื่อยอะฮะ
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยก็ประมาณเนี้ย
บอกเออเนี่ย
อันนี้หมักแล้วนี่แปดชั่วโมงหงหวาน
เออเนี่ยเนื้อลูกมะพร้าวแปดชั่วโมง อ่าใครอยากรู้ก็ต้องตามมาชิมแล้วมาจีบเจ๊ตุ่มเอาเองเนาะ
เป็นรับเป็นรับค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ทานน้ำใบเตยดีกว่านั่งก่อนน้ำส้มใบเตยหน่อยอร่อยนะ
ไม่เป็นไรครับผมผมผมจะอยากดูไงผมชอบดู เออ ทำให้ลูกค้าก่อนเลยครับผมไม่ได้รีบ ให้ลูกค้าในร้านก่อนเลย
ขอกินโต๊ะหกกัน ขอกินโต๊ะหก
อ่า ทำให้ลูกค้าในร้านก่อนเลย
โต๊ะเก็บมาแล้วยังโต๊ะข้างล่างไม่ครบเลย
เพราะผมอยากอยากดูเจ๊ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
แป๊บนึงครับ ห้องยาอยู่
ใช่เนื้อลูกมะพร้าวผมเคยจะซื้อไงจะซื้อแล้วแบบเอ้ยหมักไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวกลัวมันแข็ง ว่าจะเอาไป ว่าจะเอาไปอะไรทำทำลวกจิ้มทำผัดกะเพราอย่างเงี้ย คนแนะนำเอ้ยอย่าถ้าไอ้นั่นมันจะเหนียวนะ
เหนียวพี่มันเหนียวข้างในมันเป็นเอ็น
เลยไม่กล้า อ่ะแล้วแล้วทำไมทางร้านถึง
เลาะออก
ไม่เกินไม่เกินสี่โลอะถ้า
ได้
มันต้องเลาะออกพี่
เกินกว่านั้นจะเหนียว
อ๋อ แล้วทำไมถึงไม่ใช้เนื้ออื่นนะทำไมใช้เนื้อลูกมะพร้าวอ่ะในเมื่อมันเหนียว
เพราะว่าเราใช้บางส่วนของเขามาต้มเป็นน้ำซุปน้ำซุปเราไม่ได้ใช้กระดูกต้ม
อ๋อ
เราใช้พวกเนื้อเนื้อเปื่อยพวกนี้
อันนี้บะหมี่แห้ง
เอามาเอามาต้มน้ำซุปครับ
อืม โอ้
แห้ง
นี่เห็นไหมฮะตั้งนานแล้วน่ะ มายืนเป็นสิบห้านาทีแล้วเจ๊ยังไม่เลิกลวกเลยอะขายดีมาก
ยาวพี่
ยาว
เดี๋ยวหนูไป
แสดงว่าสงสัยจะจะลวกกันจนปิดร้านนั่นแหละ
ค่ะ
เนาะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เออเด็ดจริงนี่ มีหน้าเขาถึงบอกอาจารย์มาให้ได้มาให้ได้
เราลวก
เหมือนกับเจ๊ทำแบบเป็นเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูเลยนะเพราะมันมีถั่วมีมีมะนาว
อันนี้แห้งค่ะพี่อันนี้อันนี้เป็นแห้งค่ะ
อ๋อถ้าแห้งจะทำอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าสั่งแห้งจะมีถั่วมีมะนาวให้
ที่บ้านหนูนี่ครัวทำเองนะพี่
ถั่วก็เคี่ยวเองเนาะ
เขาเอง
อย่างมากแห้งเราจะใช้เป็นมะนาวนะ
แล้วแล้ว เนี่ยเป็นแบบนี้
มะนาวสดนะครับ
แต่เห็นแถวบ้านผมถ้าแห้ง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเกาเหลา
อันนี้เกาเหลาอ๋อ แถวบ้านผมถ้าแห้งเขาจะใส่ซีอิ๊วดำ ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมของทางร้านนี้ไม่ใช่ใช่
มีค่ะมีเป็นมีซีอิ๊วดำมีถั่วด้วย
อ๋อจะจะให้ใส่ก็บอก
ค่ะ โยกิมครบ
อืม ไม่หนีไปไหนแล้วยืนตรงนี้เพราะอะไรหอม <laughs> หอมน้ำซุปหอมจริงๆนี่แหละครับของเด็ดของดีอ่ะมันจะมีอยู่ในชุมชนอย่างเนี้ย ร้านเจ๊ก็ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ถนนหลักอะไรเนาะ
และแยกข้าวซอยมากิโลเลย
อยู่ในซอยพี่
ใช่ครับ
ผมขายมาก็พี่เกือบสามสิบปีนะผมขายมาเนี่ย
แต่ สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีอยู่ตรงนี้เลย
เจ็ดปีนะ นี่แหละที่ร้านนี้ดั้งเดิม
จนจนปลูกบ้านใหม่สวยงามอย่างนี้เลยใช่ไหม
หลังนี้แหละค่ะ
<laughs> จากขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
ค่ะ
แปลว่าเด็ดจริงแปลว่าเด็ดจริงมาไม่ผิดหวัง ก็เนี่ยฮะเพื่อนๆนะช่องโดโด้พาเที่ยวถ้าไม่ถ้าไม่ถามคนท้องถิ่นนะก็ไม่รู้หรอกอะไรดี ส่วนมากคนกรุงเทพก็กินกันอยู่ริมถนนใหญ่นั่นแหละเนาะ
หาง่ายพี่เพราะทางเข้าวัดภูทิง
อืม
จุดเด่นคือวัดภูทิงทางแยกเข้าวัด
อ่า จะมาก็
อ่านี่ลงคลิปครบ
วัดหุบกระทิงเนาะ
ค่ะ
ปักหมุดมาวัดหุบหุบกระทิง
มาเจอร้านเราก่อน
เจอร้านก่อนถามชาวบ้านก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจ๊ตุ่ม
เอกสั่ง
รู้จักหมดนะ ถามเขาเขาใส่หัวหมดเลยใช่ไหมไปใส่หัวหรือรู้จักหมด
อะไรคะ
ถามชาวบ้านก็รู้จักหมดนะถามทางมา
รู้ค่ะ
อืม โอ้โห
เล็กตับมีชิ้นสด
ลูกค้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นลวกนะครับ
อ๋อนี่ลวกจิ้มอย่างนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ชามละหกสิบบาทครับ
เท่าไหร่นะ
หกสิบครับ
หกสิบบาทลวกจิ้ม
เป็นเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับอันนี้อันนี้ลองชิมน้ำผมก่อนผมจะใช้สูตรนี้ครับ
อ๋อ
น้ำต้มใบเตยครับ
อ๋อมีหน้าอยากอยากให้ผมไปชิมน้ำ อันอันนี้ท่านน้ำของทางร้านนี่ฟรีหรือว่ายังไงฮะ
ฟรีแค่ละบาทพี่
แก้วละบาทอ่าขอค่าน้ำแข็งหน่อยเนาะ
แค่ละบาท
อ่าเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม ชิมยังไงล่ะใส่แมสอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอถอด
ลองชิมดูก่อน
แมสชิมน้ำ ชิมน้ำมาชาวบ้านต่างจังหวัดนี่ก็น้ำจิตน้ำใจเนี่ยเนาะอยู่ที่น้ำน้ำดื่มนี่แหละ
เดี๋ยวให้ชิมน้ำ เดี๋ยวให้ชิมน้ำ
อืม เออใช่กลิ่นใบเตยกลิ่นใบเตยหอมชื่นใจ อืม อืมสดชื่นมากอ่ะ สดชื่นหอม อืม อ๋อ พี่
ครับ
ดูดรวดเดียวหมดเลยอ่ะมันสดชื่นมากเลยฮะ
บอกให้ชิมน้ำก่อน
มีหน้าถึงบอกมานั่งมานั่งมาชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อน
โอ้ขอบพระคุณมากเลย
น้ำเย็นๆชื่นใจ
ชื่นใจจริงๆชื่นใจจริงๆลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับเนี่ยมากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆมาเพื่อมาคุยกับเจ๊อยู่แล้วเพราะ เอฟ ซี ผมเขาบอกเลยบอกพี่พี่มาเลยไปเกาะตู้คุยกับเจ๊เลยเจ๊เขาอัธยาศัยดี แต่ว่าก่อนเปิดกล้องนี่ผมเดินมาขออนุญาตเจ๊เขาแล้วนะเจ๊ครับผมขออนุญาต อะไรถ่ายทำอะไรเจ๊บอกได้ได้ได้มาเลยมาเลย แต่ก่อนทำผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะเจ๊ชี้ไปข้างหลังเลย
ค่ะ
<laughs> นั่งรถมาไกลฮะ แล้วก็กด จี พี เอส มาไงมันก็วนให้หาหาทางนู้นทางนี้
มีเพื่อนหนูคนทำข่าวอยู่นั่นมาทำอยู่เลยไอ้อะไรนะ
มีใช่ไหมฮะ
แชมป์อะ
อ่ามีใช่ไหม
แชมป์แชมป์ไงแชมป์ของอะไรนะ
ไปว่า
ไป พี พี เอส
อืม นี่เจ๊ทั้งนานแล้วเพิ่งชิมเหมือนเนี้ย
เพราะหนูกินไปเรื่อยพี่เพราะเดี๋ยวน้ำมันเค็มต้องเติม
อ๋อเหรออ๋อนี่คือรับผิดชอบลูกค้าเนาะ
ต้องคอยเติม โผล่ไปได้พี่ เพราะเดี๋ยวมันเค็ม
วันนี้ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะเปิดร้านตั้งนานอ่ะทำไมเจ๊มาชิมเจ๊บอกต้องชิมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเค็มเกิน
ก็ต้องเติมเพราะต้องเติมน้ำเพราะหนูทำเติมได้สองรอบแล้วก็ต้องปิดร้านเลยเพราะขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจืด
อ๋อ อ๋อ แล้วแล้วเมื่อกี้ชิมแล้วก็
คือตอนนี้น้ำเค็มต้องต้องเอาน้ำมาเติมอีกแล้ว
ต้องเติมแม่งั้นเดี๋ยวรสชาติไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยวมันเค็ม
เห็นนะฮะ เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ใช่ขายส่งเดชนะพี่
คิว ซี ตลอดนะเจ๊ตุ่มนะถึงมีลูกค้าถึงได้
ใช่ เช็คตลอด
เช็คตลอดเพราะรสชาติก็จะได้คงเส้นคงวานะมาแล้วพี่พี่
อันนี้คือ
พี่
ไป
อ่าเติมเลยเติมเลยเติมเลย
เห็นไหมนี่นี่นี่ เพราะอย่างนั้นไม่พอ
คือไม่ต้องกลัวจืดไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่าเคี่ยวโอ้น้ำเดือดตลอดนี่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเจ๊ให้น้ำมันเดือดอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะเพราะน้ำมันต้องเข้มมันต้องเข้มขึ้น
ค่ะ นี่น้ำน้ำร้อนนะคะเติมเมื่อกี้น้ำน้ำต้มนะ
อ๋อไม่ใช่เอาน้ำเย็นมา
ไม่น้ำเปล่าน้ำน้ำต้มนะ
น้ำต้ม
ค่ะ
ต้มเดือดแล้วมาเทไปเพื่อไม่ให้มันหยุดเดือด
ค่ะ เพื่อได้ร้อนไงพี่
อ่าใช่
เพราะว่ามันเครื่องมันมันจะเค็ม
ครับ
เติมได้ประมาณสามหม้อต่อตอนเนี้ย
อืมสามรอบในการทำ
ก็ก็ต้องปิดแล้ว
น้ำน้ำซุปเราทำตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าทำเช้า
วันต่อวันกันพี่ วันต่อวัน
เช้ามา
วันต่อวันเลยค่ะ
แสดงว่าก่อนเก้าโมงนี่ก็มาจัดการไว้ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม ใช่ยังหอมอยู่เลยขนาดเติมน้ำไปแล้วเนี่ยลมพัดมาทางเนี้ยหอม
ค่ะ
ใช่สิเพราะพัดลมอยู่ข้างหลังเจ๊เขานั่นน่ะมันพัดมาทางผมเลย ผักบุ้งก็สดใหม่นะดูเหมือนหั่นใหม่ๆเลย
ค่ะ
ใส่ตะกร้าสะอาดสะอ้านเรียบร้อยครับ
อันนี้
อ่ามา
ขายพรุ่งนี้
พี่ พี่ผู้ชาย
อะไรเอาอะไร
รู้ใจผมเลยยกมาให้ดู
อันนี้ที่เราใช้
<laughs> พี่พี่พี่ยกไว้หน่อยผมจะถ่ายคู่กับพี่ <laughs> นี่ อันอันนี้คือล็อตล็อตที่สองเลยนะฮะ
ไม่ใช่อันนี้ของพรุ่งนี้เช้า
อ๋อพรุ่งนี้เช้าเตรียมไว้เนี่ย
ใช้ใช้ใช้ส่วนนี้ต้มเป็นน้ำซุปครับ เนี่ยพวกนี้
ที่บอกว่าลูกมะพร้าวเนี่ย
ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นเป็นทำมาทำเนื้อเปื่อยครับ
ทำเนื้อเปื่อยอ่าขอบพระคุณมากครับพี่ครับ อุตส่าห์ยกมาจากในครัวมาให้ดูนะ น้ำเข้มข้นครับ
ค่ะ อันนี้
เพื่อนตรงนี้ตรงนี้พี่ผู้ชายบอกถ้าตรงไปนี่ตรงไปนี่
ประมาณสี่กิโลอะ
ไปไปออกข้ามากา
ถ้าเลี้ยวจากนี้ประมาณสี่กิโลแล้วถ้าออกถ้าเลี้ยวขวามันจะเดินทางตัวทีถ้าออกขวาจะไปท่ามะกาไหวเหนียวถ้าออกซ้ายจะไปหนองปลาหมอวนออกไปราชบุรีได้
ครับ อ๋อ แล้วแล้วแล้วถ้าทางนี้
อันนี้ก็คือเข้าเมืองมันโป่งครับ
อ๋อเข้าตัวเมืองบ้านโป่งอืม
ครับผมวิ่งตรงไปก็ข้ามสะพานก็ถึงแล้ว
อืมงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดผมจะไปเมืองกาญผมต้องไปทางนี้ ใช่ไหมฮะไปเมืองกาญต้องไปทางนี้
อันนี้ก็ออกเจอไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายเจอไฟแดงใหญ่ก็ออกซ้ายวิ่งยาว
ครับ แล้วถ้าเกิดเขามาจากกรุงเทพเขาจะมาที่นี่เนี่ยถึงตรงนี้แยกท่ามะกาให้เลี้ยวเข้ามา หรือควรจะเลี้ยวตรงไหน
ไม่ ถึงมันออกออกเลี่ยงเมืองมันโป่งใหญ่เจอไฟแดงก็ตรงมาเลย
ตรงมาเลย
แล้วข้ามสะพานข้ามสะพานแม่น้ำแม่กลองมาฮะประมาณ
กี่กิโลฮะ
สองกิโลเจอไฟแดงแรกเลี้ยวขวาเข้ามา
อ่า แล้วก็มาเรื่อยๆเนี่ยฮะมันจะมาทางนี้ อืม เนี่ยมาทางนี้มาจากทางนี้น้องแดงจอดอยู่นู่น แล้วแล้ววัดอยู่ตรงตรงไหนฮะวัดวัดอ่าเนี่ยเนี่ย
วัดเลี้ยวขวาเข้าไปวัดเลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ยฮะ
อ่าอ่า อ่าวัดเลี้ยวขวานี่แต่ว่าจะเจอร้านก่อนร้านอยู่ตรงนี้ เจอร้านก่อนเนี่ยมีป้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊ตุ่มเนี่ยแล้วก็วัดหุบกระทิงเพราะนั้นเพื่อนๆจะมาก็ปักป้ายวัดหุบกระทิงฮะ ถ้าเข้ามาทางท่ามะกายังไม่เข้าตัวเมืองบ้านโป่งก็จะเจอซอยเข้าวัดก่อนแต่ร้านก็จะอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่หัวมุมตรงนี้ แต่เกิดมาทางบ้าน อ่ามาทางบ้านโป่ง นี่ก็จะทางนี้
แห้งใส่พริก
เจอร้านก่อนเจอร้านก่อนนะเขาก็จะบอกว่าจะไปวัดหุบกระทิงก็จะเลี้ยวขวาแต่ว่าร้านอยู่ทางนี้ก่อน อ่าของผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี้เราก็อย่างที่บอกฮะผมมาจากกรุงเทพก็จะไม่มาคุกคีตีมงเท่าไหร่ซื้อใส่ถุงกลับไปกินบ้านอย่างเดียวเนี่ยที่สั่งไปนะครับอืม ใช่ฮะหน้านั่งโล่งโปร่งโล่งสบาย ลมโชยลมโชยพัดเย็น ไม่ร้อนฮะ นี่ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเอาไปทานที่บ้าน เรามาจากกรุงเทพเพื่อความสบายใจฮะเราก็ อ่า ไม่ไม่เดี๋ยวเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน <laughs> ช่วงนี้ต้องเว้นระยะห่างกันไว้ก่อน อ่านี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยแยกผักแยกน้ำให้ผมเพราะเดี๋ยวผมกว่าจะถึงบ้านก็ต้องเอาไปอุ่นแน่นอนฮะ จะได้อร่อย ขอบคุณคุณเจี๊ยบบ้านโป่งมากนะฮะที่ช่วยแนะนำร้านดีร้านเด็ด แต่คุณเจี๊ยบบอกอยากให้นั่งทานบอกเดี๋ยวยังมีโอกาสหน้าอีกนะครับ ช่วงนี้ต้องแบบนี้ก่อนเรามาจากกรุงเทพเนาะ เพื่อความสบายใจอ่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะพี่
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ครับ
อันนี้ผัดผักเกาเหลา
อ่าผักเกาเหลาได้ครับได้ครับนี่ครับร้อยเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณครับ
นี่นี่แบงค์เดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวหล่นฮะสวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ นี่ฮะพี่ผู้ชายขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับปลอดภัยครับ
นี่ ครับ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยได้มาแล้วได้มาแล้ว เพื่อความสบายใจฮะผมก็จะไม่นั่ง ที่ร้านฮะ ก็เอากลับไปทานที่บ้าน เดี๋ยว ไปซื้อปลากันครับผมเปลี่ยนโปรแกรมนิดหน่อย ว่าทีแรกว่าจะไปซื้อปลาก่อนแล้วมาแวะแต่ว่าเดี๋ยว ขายดี เดี๋ยวร้านเขาปิดผมก็ไป มาซื้อยังไงก็ซื้อไปทานที่บ้านอยู่แล้วครับไม่นั่งอยู่แล้วครับเพื่อความสบายใจของคนท้องที่เขาด้วยครับ อ่ะไปเดินทางต่อ พี่โดหิวข้าวยัง มาถึงบ้านแล้วครับ ขับรถหลังจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก็ไปซื้อปลาซื้อปลามาเนี่ยฮะแล้วก็เอามาครูตั๊กก็อุ่น ให้พี่โดโด้พี่โดกินอะไรเส้นอะไร
เส้นใหญ่เส้นหมี่เนื้อตุ๋นลูกชิ้น
เส้นหมี่อ่าลงมือเลย เนี่ยฮะแล้วก็นี่ก็บะหมี่ อ่าแล้วนี่ก็เกาเหลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิม ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆนะฮะเราไม่ได้นั่งกินที่ร้าน ซื้อมาเพราะเราคนกรุงเทพมาจากกรุงเทพก็เลย อ่า เดี๋ยวเขาจะมองดู
อ่ะกินเลยลูก
อ่า เขาจะอึดอัดนะเราก็ซื้อมา มามากินบ้านเราดีกว่า อ่า พี่โด ถ้าพี่โดไม่อิ่มก็มีบะหมี่ อีกชามหนึ่ง ส่วนผมจะชิมเกาเหลาฮะบอกรสชาติเพื่อนๆ ครูตั๊กก็กินอันนี้เป็นหมูนะเป็นลูกชิ้นหมูเขาปรุงแบบหมูแล้วก็อันนี้หมูกรอบ <laughs> หมูกรอบ
กินหมูกรอบ
เจ้าดัง
ข้าวบ้านเราจะอร่อย
พี่ตะ
อืมไปกินข้าวบ้านเราบ้านเราข้าวอร่อย
เดโดอร่อยไหม อร่อยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม เดี๋ยวผมจะชิมเกาเหลาบอกรสชาติเพื่อนๆฮะเพื่อนครูตั๊กอุ่นร้อนๆสบายนี่โอ้ย คุณเจี๊ยบบอกสั่งให้ได้เอ็นเอ็นแล้วก็ตับ อืมอันนี้ผมสั่งแบบรวมมาเลยรวมมาเลย ไม่ปรุงเลยนะฮะเอ็นเด้งๆไม่ต้องปรุงเลย รสชาติ อยู่ตัวมากเลยไม่ปรุงจริงนะเนี่ย อืม นุ่ม ละลายในปากอะเอ็นอะ มาดู เนื้อเปื่อยบ้างเนื้อเปื่อย รสชาติดีมากอะนี่ไม่ได้ปรุงนะผมไม่ได้ปรุงนะซดน้ำ ไม่ได้ปรุงนะ อืม เนื้อเปื่อย อืม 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 เนื้อเปื่อยเขานี่แบบ ที่บอกว่าใช้เนื้อโหนก แต่ไปทำเนื้อเปื่อยมันทำให้ได้เคี้ยวอ่ะ อร่อยมากครับ ลูกชิ้นไม่ชิมทั่วไปตับตับ ตับ ที่คุณ คุณเจี๊ยบบ้านโป่งบอก เนี่ยสามอย่างเนี้ยต้องสั่งชิมให้ได้ อืม ไม่แข็ง นุ่ม ไม่คาว อืมอร่อย น้ำซุปก็อร่อยมาก เสียดายมีโอกาสไปกินอีกครับคุณเจี๊ยบ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะมาชิมบอกรสชาติเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณคุณเจี๊ยบ เอฟ ซี บ้านโป่งนะฮะที่แนะนำของอร่อย แล้วก็เพื่อนๆก็แวะไปได้บอกเส้นทางบอกอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับถามครูตั๊กอะไรก็ไม่ได้เพราะครูตั๊กไม่ทานเนื้อนะแต่ที่รู้นี่พี่โดโด้
อาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวจะมีโอกาสเบิ้ลแล้ว งั้นไปก่อนครับ สวัสดีครับครูตั๊กครับสวัสดีครับพี่โดโด้
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ด้วยสวัสดีครับเลย
โดโด้สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวแม่ปรุงให้ใหม่นะ
อืม
นี่เส้นไป
สวัสดีครับ
อืม บ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ อยากจะเชิญ ชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนไลน์พาเที่ยวทาง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ